Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
ขั้นตอนแรกนะครับให้เข้าสู่เว็บไซต์ของสถาบันวิจัยนะครับ ทีนี้นะครับให้เลื่อนไปที่เมนูในส่วนของระบบสารสนเทศนะครับ ทีนี้ก็ให้คลิกที่ในส่วนเมนูที่เขียนว่า SKRU Tech2Biz นะครับให้คลิกข้อความไป หลังจากนั้นนะครับจะเข้าสู่เว็บไซต์ของระบบ SKRU Tech2Biz นะครับ ให้ผู้ใช้นะครับคลิกที่เมนูด้านบนนะครับที่เขียนว่าเข้าสู่ระบบนะครับ Username นะครับให้เป็น <coughs> Username ของระบบ MIS ที่ดูเงินเดือนนั่นเองนะครับ ส่วน Password เนี่ยให้ใส่เป็นหมายเลขบัตรประชาชนนะครับ เสร็จแล้วคลิกปุ่ม Login นะครับ หากการล็อกอินสำเร็จนะครับ มันจะขึ้นชื่อเราที่เมนูด้านซ้ายนะครับทีนี้ขึ้นเป็นกราฟนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้นักวิจัยทุกคนนะครับ คลิกที่เมนูข้อมูลผู้เชี่ยวชาญนะครับ เพื่อเพิ่มข้อมูลความเชี่ยวชาญของตัวท่านเองนะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ การฝึกอบรมอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับความเชี่ยวชาญของตนเอง เช่นผมเชี่ยวชาญด้านการออกแบบเว็บไซต์นะครับ ก็เคยอบรมด้านนี้ก็พิมพ์เข้าไปนะครับ พิมพ์ ชื่อโครงการที่เราเคยอบรมนะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นสาขาความเชี่ยวชาญนะครับ ให้นักวิจัยนะครับติ๊กไปอาจจะติ๊กความเชี่ยวชาญได้มากกว่า 2 ด้าน 1 ด้านก็ได้ครับ 1 ด้าน 2 ด้าน 3 ด้าน 4 ด้านก็ได้ ถ้าท่านมีความเชี่ยวชาญในหลากหลายสาขานะครับ ทีนี้นะครับต่อไปก็คือเป็นข้อความว่าความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านจริง ๆ ที่ว่าเป็น specialist ของท่านนะครับ เช่นผมเชี่ยวชาญในด้านการออกแบบเขียนโปรแกรมภาษา PHP นะครับ หัวข้อที่สามารถให้คำปรึกษาคนอื่นได้ เช่นถ้าใครมาปรึกษาเรื่องการพัฒนาเว็บไซต์ด้วยภาษา PHP อะไรเนี้ยนะครับ ก็ใส่ไปนะครับ <coughs> ช่อง keyword นะครับก็สำหรับที่อาจจะให้ผู้ใช้คนอื่นๆเนี่ยเข้ามาค้นหาความเชี่ยวชาญทางด้านนี้ที่นักวิจัยแต่ละท่านเชี่ยวชาญเช่นของผม PHP นะครับเว็บหรือว่าเว็บแอปพลิเคชันนะครับก็พิมพ์แล้วก็คอมมานะครับในแต่ละคำเข้าไปนะครับ ภาพประกอบในที่นี้ก็ให้ใส่รูปถ่ายของตัวเองก็ได้นะครับ ให้แนบไฟล์ เพราะว่าถ้าไม่แนบเนี่ยมันจะข้อมูลมันจะไม่เข้านะครับ เช่นผมยกตัวอย่างอันนี้เป็นรูปถ่ายผมนะเสร็จแล้วก็ที่ช่องวิดีโอเนี่ยมีวิดีโอแนะนำตัวหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีก็ให้ใส่ dash ไว้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็คลิกปุ่ม save นะครับ ถ้าขึ้นข้อความว่า Save Complete ก็แสดงว่าเซฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้มันก็จะขึ้นข้อมูลความเชี่ยวชาญทั้งหมดนะครับ ทีนี้จะขึ้นหมดเลยว่าอาจารย์ท่านเนี้ย <coughs> มีงานวิจัยอะไรมี paper อะไรขึ้นหมดเลยนะครับ ทีนี้มาเพิ่มข้อมูลเทคโนโลยีของตัวนักวิจัยเอง หรือตัวอาจารย์เราเองนะครับ คลิกที่เมนูที่2นะครับ เสร็จแล้ว คลิกที่เมนูสีเขียวที่ว่าเพิ่มข้อมูลเทคโนโลยีนะครับ ชื่อเทคโนโลยีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีด้านเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ด้านคอมพิวเตอร์ ด้านเกษตรก็ใส่ไปเลยนะครับ เทคโนโลยีหรือนวัตกรรมที่อาจารย์ได้สร้างขึ้นนะครับ สมมติของผมเป็นซอฟต์แวร์นะครับ คอมพิวเตอร์ก็ใส่เป็นระบบสารสนเทศอะไรเนี้ยนะครับ เทคโนโลยีนี้มาจากแหล่งทุนไหนบ้าง เช่น ถ้าเป็นงานวิจัยเนี่ยมันก็ต้องติ๊กว่ามาจากแหล่งทุนไหนนะครับ ประเภทการถ่ายทอดนะครับ ระดับความพร้อมก็เอาตามที่ว่าความจริงเลยนะครับ มีความสนใจในการจดทรัพย์สินทางปัญญาหรือไม่ก็เลือกไปนะครับ ทีนี้นะครับสรุปเทคโนโลยีก็ให้อาจารย์แต่ละท่านนะครับ สรุปว่าเทคโนโลยีตัวนี้มันทำประโยชน์อะไรได้บ้างสัก 4-5 บรรทัดก็พอนะครับไม่ต้องเยอะ คล้ายๆเราเขียนสรุปผลในบทความวิจัยนั่นเองนะครับ ประมาณนั้น 4-5 บรรทัด 6 บรรทัดก็ได้นะครับ ไม่ต้องเยอะมาก นี่ผมสมมุติข้อความนะครับ สมมุติข้อความแล้วก็ คีย์เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ <coughs> ที่ช่องด้านล่างรายละเอียดหมายถึง รายละเอียดในการพัฒนาหรือว่าในการผลิตเทคโนโลยีตัวนี้นะครับ ถ้าใส่ได้อย่างละเอียดก็อยากให้ใส่นะครับ หรือว่าใส่ใน แบบย่อๆก็ได้นะครับ ขั้นตอนที่1ทำอะไร2ทำอะไร3ทำอะไร4ทำอะไรนะครับ ก็ ใส่เข้าไปนะครับ ทีนี้ช่องต่อมานะครับจุดเด่นนะครับ ก็เทคโนโลยีเรามีจุดเด่นอะไรบ้างที่เรียกว่า เช่นราคาถูกนะครับ หรือว่า ไร้ซึ่งลิขสิทธิ์นะครับ สามารถมาขอใช้ได้ฟรี อะไรอย่างเนี้ยนะครับ ใส่เป็นข้อๆไว้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับข้อมูลเปรียบเทียบคู่แข่ง อันนี้คือใส่ข้อดีเทคโนโลยีเราที่มันเหนือกว่าคู่แข่งนะครับ กลุ่มเป้าหมาย เช่นเทคโนโลยีนี้สามารถเอาไปใช้กับกลุ่มไหนได้บ้าง เช่น ทุกคณะของมหาลัยต่างๆ หรือของมหาลัยเราเอง หรือว่า สถาบันอุดมศึกษาทุกที่อะไรเนี้ยทีนี้สำคัญเลยนะครับสำคัญที่สุดคือภาพเทคโนโลยีนะครับ ถ้าเราถ่ายภาพไว้แล้วทั้งเช่นมุมด้านหน้าด้านหลังหรือว่าด้านข้างเนี่ย อันนี้เราให้แนบแค่ 3 รูปนะครับ ก็ใส่เข้าไปส่วนตรงนี้ ลิงก์วิดีโอนะครับ ถ้าเกิดว่ามีวิดีโอการใช้ก็แนบลิงก์ เช่นลิงก์ YouTube นะครับ ถ้าไม่มีก็ใส่ data แล้วก็เซฟเข้าไป ถ้าเซฟสำเร็จมันจะขึ้นเป็นข้อมูลตรงนี้เลยนะครับว่าเรามีเทคโนโลยีนี้คลิกที่ปุ่ม ตรงนี้ก็จะขึ้นข้อมูลที่เรากรอกไปนะครับ ทีนี้นะครับที่เมนูด้านซ้ายก็ยังมีเมนูในเรื่องของการถ่ายทอดเทคโนโลยีอะไรอีก การถ่ายทอดเทคโนโลยีตรงนี้หมายถึงว่าเทคโนโลยีที่เราได้พัฒนาขึ้นที่เรากรอกในเมนูเมื่อกี้นะครับ เรานำไปใช้ ในหน่วยงานไหนบ้าง ไม่ว่าจะเป็นบริษัทห้างร้านหรือว่าชุมชนเนี่ยเราสามารถมาคีย์ได้ว่าถ่ายทอดวันไหนเวลาไหนนะครับ มีรูปประกอบไหมตอนในขณะที่ถ่ายทอดนะครับ สามารถเอามากรอกข้อมูลได้เลยนะครับ ส่วนสถานประกอบการหรือชุมชนที่ไปถ่ายทอดตรงนี้เลือกได้เลย ถ้าไม่มีก็สามารถเพิ่มเองได้ เช่นชุมชนอะไรสักอย่าง บริษัทอะไรสักอย่างที่อยู่แถวบ้านเราเราก็สามารถเพิ่มได้นะครับ พยายามเพิ่มอย่าซ้ำกับ สถานประกอบการของคนอื่น